โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปลาเดิดใหญ่ นำโดยนายสมคิด พรหมทา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สาม คน ประชากร สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน จำนวนหลังคาเรือน แปดร้อยยี่สิบห้า หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สี่ สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเสียว นำโดย นายวิจิตร ธรรมบุตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้าง สอง คน ประชากร สามพันสองร้อยสี่สิบสาม คน จำนวนหลังคาเรือน หกร้อยยี่สิบเจ็ด หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า บาท หกสิบสาม สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองม้า นำโดยนายธวัชชัย บุญขาย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สอง คน ลูกจ้าง สอง คน ประชากร สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน จำนวนหลังคาเรือน สี่ร้อยหกสิบ หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยหก บาท สี่สิบสาม สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแปน นำโดยนางรัญชนาเอกฉัตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สาม คน ประชากร สามพันยี่สิบสอง คน จำนวนหลังคาเรือน หกร้อยสี่สิบสอง หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หกแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านผือ นำโดยนายอภิชาติ ตั้งพิทักษ์ไกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สามพันสามร้อยหก คน จำนวนหลังคาเรือน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอีเซ นำโดยนางธนถากันแก้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สอง คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สามพันสองร้อยหกสิบหก คน จำนวนหลังคาเรือน เจ็ดร้อยห้าสิบสอง หลัง เงินบำรุงณ สามสิบ กันยายน สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบแปด สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนหนองว่า นำโดยนายสุเทพ พลกสิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สอง คน ประชากร สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน จำนวนหลังคาเรือน ห้าร้อยยี่สิบแปด หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสงเหลง นำโดยนายขวัญชัย พันธศรีมา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สอง คน ประชากร หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน จำนวนหลังคาเรือน สามร้อยสามสิบเจ็ด หลังเงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเก็บงา นำโดยนายสมเกียรติ จินดา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า คน จำนวนหลังคาเรือน เจ็ดร้อยหกสิบหก หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ สองล้านเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตาโกน นำโดยนายธีรวิทย์ สอยชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง ห้า คน ประชากร เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน จำนวนหลังคาเรือน หนึ่งพันห้าร้อยสอง หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ สามล้านเก้าแสนแปดพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปลาซิว นำโดยนายณรงค์ ผิวงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สอง คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สองพันหกสิบสี่ คน จำนวนหลังคาเรือน สามร้อยเก้าสิบห้า หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท สิบสาม สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองจันทร์ นำโดยนายธนพล แสงย้อย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม คน จำนวนหลังคาเรือน เก้าร้อยห้าสิบเก้า หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านม่วง นำโดยนายวรเศรษฐ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้าง สอง คน ประชากร สามพันสองร้อยสี่สิบสาม คน จำนวนหลังคาเรือน หกร้อยยี่สิบเจ็ด หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเก้า บาท แปดสิบแปด สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกุง นำโดยนายจิราคม สิงห์คำ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สาม คน ประชากร สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน จำนวนหลังคาเรือน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ สามล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท สิบเก้า สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโจดม่วง นำโดยนายธนวัฒน์ มัทุรัตน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สาม คน ลูกจ้าง สี่ คน ประชากร สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน จำนวนหลังคาเรือน หกร้อยหกสิบแปด หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หกแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัวดง นำโดยนายนิพันธ์ ศรีดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สอง คน ลูกจ้าง ห้า คน ประชากร สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน จำนวนหลังคาเรือน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ หกแสนหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลีกลิ้ง นำโดยนายสืบตรักลู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีข้าราชการ สอง คน ลูกจ้าง ห้า คน ประชากร สามพันสองร้อยสิบสาม คน จำนวนหลังคาเรือน แปดร้อยหกสิบแปด หลัง เงินบำรุง ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเหลือ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท สามสิบเก้า สตางค์